เรื่องมันมีอยู่ว่า ไอ้โจ้เด็กวัยรุ่นอันธพาล ความชั่วช้าที่มันทำบอกได้เลยว่ามีเพียบ เพราะไอ้โจ้มันเป็นคนหัวรุนแรง ตอนเด็กๆพ่อของมันก็เป็นนักเลงหัวโต แบบเดียวกับที่ไอ้โจ้มันเป็นเหมือนตอนนี้เนี่ยแหละ พ่อของมันนะ เที่ยวตีรัน ฟันแทง และฉุดรั้งผู้หญิงมาขืนใจนับไม่ถ้วน ผู้หญิงเหล่านั้นช่างน่าสงสารนัก แต่แล้วเวรกรรมก็เริ่มตอบสนองต่อพ่อของมัน ด้วยการถูกตำรวจวิสามัญตาย ตอนที่พ่อของมันไปปล้นร้านทองในเมืองนั่นแหละ ใครจะคิดว่าพอเวลาผ่านไป ลูกไม้จะหล่นไม่ไกลต้น อย่างไอ้โจ้ มันก็เอาแบบอย่างที่พ่อของมันทำ ซึ่งแม่ของไอ้โจ้ก็เป็นหนึ่งในคนที่พ่อของมันฉุดมาขืนใจ คนเป็นแม่มักจะสั่งสอนให้ลูกชายอย่างไอ้โจ้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นแบบของพ่อมัน แต่มันกลับไม่เคยยอมฟังคำสั่งสอนของแม่มันเลย กลับด่าว่าแม่ทุกครั้งไป จนโดนหมัดของชาวบ้านแถวนั้นอยู่บ่อยๆ แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ไอ้โจ้รู้สึกละอายใจเลย และก็ได้ข่าวว่าไอ้โจ้มันแอบไปหลงรักลูกสาวของกำนันเข้า มันทำพฤติกรรมเลียนแบบพ่อของมัน ฉุดลูกสาวกำนันหวังจะทำเมีย แต่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างมัน กำนันยิงปืนโดนไอ้โจ้มันไป2 นัด อาการปางตาย แต่มันก็รอดมาได้ เพราะแม่ของมันไปขอร้อง อ้อนวอน ขอโทษกำนัน ว่าให้อภัยกันเถอะ อย่าถึงขั้นฆ่าแกล้งกันเลย กำนันเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน จึงไม่เอาเรื่อง แต่ก็ขู่ไว้ว่า ถ้าหากไอ้โจ้มาวุ่นวายกับลูกสาวของข้าอีก มันได้ตายแน่ แม่ไอ้โจ้ได้แต่ทุกข์ใจกับลูกชายคนนี้แทบทุกวัน พออาการไอ้โจ้ดีขึ้น ฟื้นจากไข้ได้ มันก็ตั้งใจหาเงินอีกทางที่ได้มากกว่าไถรีดเงินจากแม่มัน เพราะมันกำลังติดยาอยู่ เงินที่ได้จากแม่มันจะไปพออะไร ว่าแล้วไอ้โจ้มันก็นัดแนะกับเด็กวัดขี้ยาแถวนั้น เพื่อจะปล้นวัดกัน โดยเด็กวัดจะบอกช่องทางให้ เมื่อความโลภบังตา เวรกรรมอยู่ตรงหน้ากลับมองไม่เห็น ไอ้โจ้มันบุกขโมยเงินที่เขาบริจาคให้กับทางวัด ซึ่งก็เป็นเงินที่ผู้คนเขาบริจาคในการสร้างวัด ไอ้โจ้ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันก็มากเหมือนกัน มันยังภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เงินที่หามาได้ไม่เคยส่งถึงแม่ของมันสักบาท แล้วข่าวที่เงินของวัดหายก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ตำรวจในท้องที่ขยายแนวการสืบสวนออกติดตามตัวมารศาสนาเพื่อเอาตัวมาดำเนินคดี ส่วนไอ้โจ้นั้นมันก็ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่ใช่ว่ามันไม่กลัวตำรวจจะจับมันหรอก แต่เป็นเพราะมันเล่นยาจนสมองมันไม่ตอบสนองกับอะไรทั้งนั้น วังวนอยู่ในโลกของฤทธิ์ยา ต่อมาตำรวจเริ่มจับหาตัวมือดีได้ นั่นก็คือหนึ่งในเด็กวัด มันให้การซัดทอดไปยังไอ้โจ้ แต่มีหรือมันจะโง่ให้โดนจับ ไอ้โจ้ไหวตัวทันหนีเข้าป่าไป พอตกกลางคืน มันก็จะออกมาจากป่า เพื่อมาเอาเงินจากแม่มัน สภาพของมันเหมือนครึ่งคนครึ่งผี ทำให้นางอดสงสารลูกตัวเองไม่ได้ และยิ่งรู้มาว่าที่เงินวัดหายไป ก็เพราะลูกชายของตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนเอาไป นางยิ่งช้ำใจหนักกว่าเดิมอีก แม่ของไอ้โจ้โผล่เข้ากอดลูกชายตัวเอง และบอกให้ลูกมอบตัวกับตำรวจ โทษจะได้เป็นเบา แต่ไอ้โจ้กลับคิดว่าแม่ไม่รักตัวเอง อยากให้มันติดคุก ไอ้โจ้จึงโกรธแม่ของมันมาก ผลักแม่กระเด็นไปติดฝาบ้านและชี้หน้าอย่างโกรธแค้น หากแต่รักใดจะเท่าแม่รัก ด้วยความเป็นห่วงลูก กลัวว่าลูกจะไปทำบาปกรรมอะไรใครอีก นางจึงกอดหลังขาลูกชายไว้ แต่ก็ถูกมันสะบัดจนหลุด นางจึงตัดสินใจเอาไม้ที่เหน็บกั้นประตูบ้านมากะจะคั่นประตูล็อกไม่ให้ลูกหนี โดยตัวนางก็ยืนขวางลูกชายไว้ด้วย ส่วนไอ้ลูกตัวดี มันคิดว่าแม่จะฆ่ามัน เนื่องจากฤทธิ์ยาในตัวของไอ้โจ้ยังมีอยู่ มันจึงโมโหร้ายเข้าไปอีก ไอ้โจ้เดินเข้าไป แย่งไม้จากแม่ของมัน จนแม่มันล้มลงพื้น ไอ้โจ้ก็เอาไม้ฟาดใส่แม่อย่างเต็มแรง ไม่กี่ครั้ง แม่มันก็ขาดใจตาย ก่อนตาย แม่ของไอ้โจ้ยังคงพร่ำบอกลูกว่า แม่รักลูกนะ ไอ้โจ้ได้แต่มองไม่สะทกสะท้านอะไรต่อความรู้สึกของมันเลย มันยังคงหัวเราะและด่าแม่มันว่าโง่ โง่เอง ระหว่างที่มันค้นหาเงินบนตัวแม่มัน ไอ้โจ้มันก็ได้ยินเหมือนมีใครมาเรียกชื่อมันที่หน้าบ้าน ไอ้โจ้ก็เดินโอนเอนออกไปดู เห็นคนหลายคนควักมือเรียกให้มันลงไปใต้ถุนบ้าน มันก็พยายามมองหน้าคนเหล่านั้นชัดๆ ทำไมหน้าคุ้นๆวะ มันขยี้ตาและลองจ้องมองอีกครั้ง ผีทั้งนั้น แถมเป็นผีที่มันเคยไปฆ่าเขามาทั้งนั้น ด้วยความกลัวที่มีมาก ทำให้มันไม่สนใจอะไรสักอย่าง กระโดดออกจากหน้าต่างบ้าน ตกลงมาขาหัก กระดูกนี่คือทะลุออกมา เลือดจำนวนมากไหลออกจากปากแผล ขาข้างที่ไอ้โจมันเตะแม่ของมันนั่นแหละ ความเจ็บทำให้มันร้องครวญครางปานจะขาดใจ และยิ่งมันเห็นบรรดาผีเหล่านั้นเดินตามเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มันยิ่งต้องรีบหนีลนลานปานคนบ้า ไอ้โจ้วิ่งตามคูนาแบบมืดๆ โดยมีขบวนผีตามมาติดๆ มันแทบจะหมดลมหายใจ เจ็บก็เจ็บ ไม่รู้เหมือนกันว่า วิ่งมาอยู่ที่ข้างวัดได้ยังไง วัดที่มันเคยขโมยเงินนั่นแหละ มันว่าจะแอบเข้าไปในวัด เพื่อไปพึ่งใบบุญหลวงพ่อที่เคยให้ข้าวแดงแกงร้อนกับมันเมื่อครั้งยังเด็ก แต่พอเดินยังไม่ทันจะก้าวเข้าประตูวัด ป้ายปูนที่แขวนอยู่หน้าประตูวัด ก็ตกลงมากระแทกศีรษะของมัน ร่างของมันล้มหงายอยู่นอกประตูทางเข้า อย่างน่าเวทนาแก่ผู้ที่พบเห็น หลังจากที่มันตายไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงคนเฒ่าคนแก่ที่เขาไปจำศีลภาวนาทุกๆวันพระ เล่าว่าผีไอ้โจ้กลายเป็นเปรตยืนขอส่วนบุญอยู่นอกวัด มันร้องโหยหวนเสียงดังลั่น แปลกที่เปรตตนนี้ ปากไม่เท่ารูเข็ม หากแต่เล็กและขยุ้มเข้าไปข้างใน เหมือนช่องทวารหนัก ตัวมันโต มือเท้ายาวใหญ่กว่าใบตาลโตนด ตัวเหนียวเลอะ ตาปิดมองไม่เห็น เวลาเดินหากโดนตัวเพื่อนเปรตด้วยกันคราใด ก็จะดูดกินน้ำหนองเนื้อเน่ากันเอง อยู่อย่างนั้น สร้างความสยดสยองให้กับผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมบางคนที่ยังจิตยังอ่อนอยู่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของช่องเรา แล้วคลิปต่อไปเราจะเล่าเรื่องอะไร นิทานอะไร โปรดติดตามคลิปต่อไป คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี Good night นะทุกคน